สวัสดีครับชาวโซเชียลช่องน้าแดงสายเหลือง เจอกันอีกแล้วกับ เรื่องเล่า จากน้าแดง เรื่องที่ชวนขนหัวลุก เรื่องที่ชวนน่าสงสัย และน่าติดตาม สำหรับ EP นี้ น้าแดงใช้ชื่อว่า เรื่อง เชิญเข้ามานะครับผม ก็เริ่มเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้มันเกิดประมาณเมื่อ30กว่าปีร่วม40 ปีก่อนนะครับผม ซึ่งสมัยนั้น น้าแดงก็ยังอายุก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พอน้าแดงก็ได้รับเหมางาน สร้างบ้านหลังหนึ่ง อยู่แถวบางบัวทองนะครับผมถนนบางบัวทอง ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มี ทางกาญจนาอะไรที่ทันสมัยนะครับผมก็เป็น รับงานสร้างบ้านหลังหนึ่งเป็นเหมือนคฤหาสน์เลย อยู่แถว อำเภอบางใหญ่นะครับผม ซึ่งเจ้าของเขาก็เป็น สตูดิโอ ใหญ่เลยนะครับผม ที่สำหรับทำการแสดงพูดง่ายค่ายผลิตสื่อบันเทิงค่ายหนึ่ง แถวบางบัวทองก็น่าจะรู้จักนะครับผมแถวบางใหญ่ คือระหว่างนั้นก็น้าแดง ก็ไม่ได้ไปช่วยงานพ่อเท่าไหร่เพราะน้าแดงติดเรียนอยู่ที่ รามอินทรานะครับตอนนั้นก็ยังอายุไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้ตามงานพ่อนะครับแต่เรื่องนี้ พ่อของน้าแดงเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า พ่อน้าแดงเขาจะไปนอนค้างอยู่ที่หน้างาน ก็จะมีบางครั้งที่จะต้องกลับมาบ้านที่รามอินทราเพื่อที่จะแบบว่ามา ก็มาเนาะ 2-3 วันจะกลับมาทีนึงนะครับสมัยก่อนพ่อน้าเขาก็ชอบดื่ม แกจะดื่มเบียร์ดื่มอะไรกับผลงานกับลูกน้อง กับพี่น้องนะครับผมแล้วแกก็จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง อะไรนะ MTX หรือเปล่าเป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก นะครับสมัยนั้นใครได้ขี่ถือว่าเท่มากเลยนะครับขาพ่อน้านี่แกไม่ถึงหรอก แต่แกใจรักอ่ะคน อยากจะขี่รถวิบากสมัยนั้นใครมีมันเท่แกจะชอบสไตล์แบบ เกงยีนเสื้อยีนใส่แว่นอะไรเงี้ย แล้วสมัยนั้นกฎหมายก็ยังไม่เคร่งครัดเรื่องการใส่หมวกกันน็อกนะครับพ่อน้าก็จะแบบ ไม่ใส่หมวกกันน็อกแกก็ลักษณะแบบว่าขับ ไปเรื่อยของแกนะครับผมแล้วมาอยู่ วันหนึ่งวันนั้นแกจะกลับมาบ้านที่รามอินทรานะครับ เสร็จปั๊บแกก็มีอา คือน้องพ่อเนี่ยมาด้วยคนหนึ่งแล้วก็ ลูกน้องมาอีกคนหนึ่งนะครับน้าแดงที่เรียกว่าแกเรียกว่าลุงแล้วกันลุงศักดิ์ สมัยนั้นซ้อนสามตำรวจก็ไม่ค่อยได้สนแล้วครับ แกก็ขี่ซ้อนสามคนมาเลย คืออาน้านี่นั่งหลัง ลุงศักดิ์นี้ซ้อนกลางพ่อน้าเป็นคนขับ นะครับก็ขี่มาจากบางใหญ่เลย ขี่มาจากบางใหญ่เพื่อจะมารามอินทราซึ่งถนน บางบัวทองสมัยนั้นนะมันเป็นลาดยาง สองข้างทางเนี่ยจะเต็มไปด้วย ต้นตาล นะครับถ้าใครเกิดทันจะรู้เลยว่าต้นตาลเนี่ยเต็มสองข้างทางขี่ไปนี่เป็นต้นตาลกับต้นกล้วยนะครับตลอดแนวเลย ไฟทางก็ไม่มีคือเป็นอะไรที่น่าขนลุกมากเพราะสมัยนั้นน้าก็ได้นั่งรถ ไปกับพ่อด้วยเหมือนกัน นะครับก็ได้นั่งรถไปกับพ่อเพื่อที่จะไปทำงานสมัยนั้นไม่มีรถ กระบะรถเก๋งรถอะไรเลยเพราะว่ามีแต่มอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเท่แล้ว นะครับ เสร็จปุ๊บ ระหว่างทางที่ขี่กลับมานั้นนะมาถึงประมาณตรงแยกตรงที่ปัจจุบันนี้มันจะแยกตัดกับถนน ถ้าจำไม่ผิดแจ้งวัฒนะหรือเปล่า น้าไม่ค่อยสันทัดด้านนั้นนะ คือสมัยนั้นยังไม่มีอะไรเส้นทางยุ่ยเยอะไปหมดเลย นะครับมันก็จะมียูเทิร์นหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาเพื่อที่จะเข้า ถนนแจ้งวัฒนะในปัจจุบัน นะครับ แกก็ขับมา3คนกัน สักพักหนึ่งพ่อนาก็เล่าต่อว่า แกบอกว่าระหว่างที่ขี่ไปเนี่ยแกก็คุยกัน3คนในรถนั่งคุยกันไปคุยกันมาอาการก็กึ่มๆด้วย สักพักหนึ่งแกก็เริ่มแบบ มองไปที่ริมถนนข้างหน้าประมาณสัก 300-400 เมตรแกเห็นแสงไฟครับ เป็นเหมือนหมู่บ้าน นะครับเหมือนแบบจัดงานรื่นเริงกันอะ มีการกินเลี้ยงเหมือนกับเพื่อนพูดปัจจุบันนี้ก็เหมือนแบบจัดงานบวชอะ มีงานบวชงานอะไรมีไฟข้างทางมีมองเข้าไปแล้ว เห็นเป็นคนนะครับผมพอน้าก็ขี่เข้าไป ระหว่างที่ขี่เข้าไปใกล้ๆนั้น เจอชายแก่อยู่คนหนึ่ง ใส่กางเกงขาก๊วยสีดำ นะครับผมเสื้อไม่ใส่คือคนแถวนั้นสมัยก่อนก็เนาะจะสไตล์แบบชาวนาชาวสวน ก็ยืนอยู่ โบกรถพ่อน้า ก็เลยโบกแกก็โบก พ่อน้าก็ขี่มา เห็นคนโบก ก็เลยจอดรถปึ๊ด พอเห็นมันมีแสงไฟ มองเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ ลุงชายแก่คนนั้นอ่ะเขาก็ชวนพ่อน้าว่าเนี่ย ข้างในอ่ะเขาจัดงานกัน เข้าไปกินกันก่อนไหมล่ะ ไหนๆก็มาเหนื่อยๆแวะกันแวะขี่เข้าไปเลย ขี่เข้าไปข้างในเลยนะครับ พ่อน้าก็เลยแบบ มองกัน3คนก็มองพ่อน้าก็มองไปข้างในก็เห็นเป็นเส้นทางนะครับ เป็นทางแบบทางดินลูกรังเข้าไป ก็เห็นมองเข้าไปข้างในพ่อน้าเขาบอกว่าเห็นเป็นลักษณะแบบมีคนมีงานรื่นเริงอ่ะมีการกินมีการ เต้นรำกันมีอะไรเฮฮากันเหมือนงานบวชงานแต่งเตรียมงานกันตอนช่วงเวลากลางคืน พ่อน้าก็ ไหนๆก็มาแล้ว คนแถวนั้นก็ใจดีเนาะ ก็พยายาม เชิญแล้วอ่ะพ่อน้าก็เลย ทำยังไงได้ ใช่ไหมครับก็เลยบอกอ่ะไปเข้าไป เขาก็บอกเชิญเลยครับเชิญเลยครับชายแก่คนนั้นบอกเชิญเข้าไปเลย พ่อน้าก็เลยเบิ้ลเต็มที่เลย ขี่เข้าไปเลยครับผมด้วยความที่อยากจะไปกินของฟรีนะครับขี่เข้าไป พอขี่ไปได้สักพักหนึ่ง พอน้ารู้สึกว่ามันเด้งตึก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 เลย พอเด้งได้แค่นั้นนะพ่อน้ามีสติ สิ่งที่พ่อน้ามองไปนั้นนะ มันไม่ใช่ทางครับมันกลายเป็นแบบ ทางที่ชันลงไปอ่ะคือถนน แถวเส้นบางบัวทองสมัยก่อนนะถ้าเป็นถนนเส้นหลักมันจะสูงใช่ไหมครับข้างๆจะเป็นแบบคูยาวลงไปเลยแล้วก็จะเป็นท้องนาแล้วก็เป็นพวก ต้นตาล พอแล้วก็ขี่ไปแล้วก็เด้งดึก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 แค่นั้นแหละครับ อาที่นั่งหลัง ลุงศักดิ์ที่นั่งกลางกระเด็นไปคนละที่คนละทางไกลไปเป็นหลายร้อยเมตรเลยพวกบิดเต็มที่เลยลงพอชนไปชนคันนาปึ้งพ่อน้ากระเด็นลงไป กิ้งลงไป น่าจะไม่สลบนะแต่ว่าเพลียอยู่พักหนึ่ง พ่อน้าก็ลุกขึ้นมาบอกว่า เอาแล้วทางเมื่อกี้มันหายไปไหนอะ แค่นั้นไม่พอ พ่อน้าเลยตั้งสติได้เลยลุกขึ้นมา มองไปที่ข้างหน้า จากที่เคยเห็นว่าเป็นหมู่บ้านแบบกำลังจัดงานเลี้ยงงานอะไรกันอยู่รื่นเริงนะครับแสงสีเสียง กลับไม่มีครับ กลับเป็นเรื่องที่มืดสนิท เห็นแต่ต้นตาลระยงระยางเต็มไปหมด ก็ลงไปอยู่ในคูลึกมาก ใช่ไหมครับ ก็นั่งกันอยู่พักใหญ่พ่อน้าก็เลยเดินไปหาลุงศักดิ์ไปหาอาซึ่งทุกคนก็เริ่มเจ็บตัว ว่าโอ๊ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง พี่ขับรถยังไง ถึงมาลงข้างทางอย่างนี้ พ่อน้าก็เราไม่รู้เหมือนกันมีคนเขาเรียกกูเข้าไปกิน เหล้ากินเลี้ยงข้างในกูก็เลี้ยวเข้ามาเลย อาก็บอกว่า ก็ไม่เห็นมีใครนะ แล้วจะมันมีอะไรที่ขับมาดีๆแล้วก็เลี้ยววักเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นไม่นาน ก็มีตำรวจคนหนึ่ง ขี่ มาจอดอยู่ตรงที่เกิดเหตุ แจ้งว่ามีคนแจ้ง นะครับ ก็เลยตัดสินใจขี่ รถตำรวจก็เลยลงไป ตำรวจคนนั้นไม่พูดอะไรเลยครับพูดอยู่อย่างเดียวพี่ครับ พี่ห้อยพระอะไร พ่อน้าก็บอกเอ้ยมีอยู่องค์เดียวเนี่ยติดมาในกระเป๋าเนี่ย เขาก็บอกมีพระอะไรพี่ใช่ไหมครับ พ่อน้าก็บอกโอ้ยมันมีองค์เดียวก็ไม่ค่อยได้ให้ใครหรอก คือตำรวจคนนี้ไม่ถามอะไรทั้งสิ้นเลยถามอย่างเดียวว่า มีพระอะไรพี่มีดีอะไร ใช่ไหมครับและตำรวจท่านนั้นเขาก็เลยพาพ่อน้าแดงช่วยกันเข็นรถขึ้นมา เสร็จแล้วน้ำมันมันท่วมเลยครับเพราะว่ามันด้วยแรงกระแทกนะครับ ก็เลยพาไปเคาะประตูร้านมอเตอร์ไซค์เปิดให้ช่วยดูรถให้หน่อยเพื่อให้สตาร์ทได้ นะครับระหว่างที่กำลังซ่อมรถไปนั้นนะ ตำรวจท่านนี้เขาก็กับคนที่ซ่อมร้านเขาก็เลยคุยขึ้นมาว่า พี่ผมถามไม่จริงอ่ะพี่มีพระอะไรผมขอได้ไหม พอน้าแดงก็เลยให้ไป องค์หนึ่งนะแกก็ไม่รู้ว่าเจ้าติดตัวองค์หนึ่งอ่ะก็ให้ไปแกก็บูชาแกบอกว่าพี่รู้ไหมครับ ตรงที่พี่ลงไปเนี่ย ตายกันไปกี่คนแล้ว ก่อนหน้านี้ก็รถคว่ำตายตรงนั้นตกลงไปตาย พี่นี่เป็นรายล่าสุดแล้วพี่เป็นคนเดียวที่รอดมาได้3 คนพี่รอดมาได้ เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงรอดมาได้ นะครับนี่คือเป็นเรื่องที่แปลกมาก นะครับ พ่อน้าก็เลยมานั่งคิดว่าการที่รอดมาได้เพราะว่าน่าจะเป็นรถวิบากหรือเปล่า เพราะว่า MTX สมัยนั้นอ่ะมันเป็นรถสูงแล้วมีโช้คแก๊สด้านหลัง โช้คข้างหน้าเพราะฉะนั้นการที่ลงจากที่สูงไปเนี่ยกระแทกยังไงอ่ะรถมันจะซอฟต์กว่ารถมอเตอร์ไซค์ธรรมดา ใช่ไหมครับถ้ามอเตอร์ไซค์ธรรมดาอาจจะคอหักก็ได้ถ้าเป็นรถใหญ่ก็อาจจะ รถบี้ ชนคารถตายก็ได้ ถึงไม่มีใครรอดตรงนั้น ปัจจุบันนั้นแถวนั้นยังเป็นสร้างเป็นศาลอยู่เลยนะครับแต่น้าจำจุดไม่ค่อยได้ นะครับ ตำรวจท่านนั้นบอกว่าพี่ถือว่าพี่มีของดีมากเลยนะพี่รอดได้เนี่ยผมมาหลายรายแล้ว ไม่เคยรอดสักคน มีพี่3 คนที่รอดมาได้ยังไง นะครับและนี่ก็คือ เรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม มันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีที่สยดสยองน่ากลัว อาจจะเป็นการที่น้าแดงเอามาเรื่องเล่าคือเล่าประสบการณ์ ที่ได้ฟังมาที่ได้เจอมาให้น้องๆฟังกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งเรื่อง นะครับผม และอย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามน้าแดงด้วยนะครับผม และอย่าลืมล่ะเหมือนเดิม <laughs> เรื่องเล่า จากน้าแดง EP ต่อไปจะเป็นอะไร รอชม